เมื่อเราทำดีเท่ากับเราทำต่อพระเจ้านะครับ และพระองค์จะมีบำเหน็จให้กับเรา ดังนั้นถ้าทำดีแล้วก็ไม่ต้องไปอวดใครนะฮะ เราสามารถทำดีและมีความชื่นชมยินดีในใจได้ว่าเราได้เชื่อฟังพระองค์ และพระคัมภีร์บอกกับเรานะฮะว่าอย่าเมื่อยล้าในการทำดี ถ้าเราไม่ท้อใจไปก่อน เราจะได้เก็บเกี่ยวอย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าเราไม่ท้อใจในการทำดีคือเราทำต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะไม่มีใครเห็น จะไม่มีใครขอบคุณ แต่พระเจ้าทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง และพระองค์มีบำเหน็จที่จะมอบให้กับคุณ และเมื่อคุณเดินอยู่ในความดีของพระเจ้าทำตามที่พระองค์ทรงสอนอยู่เสมอ ในที่สุดนะครับ ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ ที่เข้ามาจากการเชื่อฟังของคุณเอง และชีวิตของคุณก็จะเติบโตขึ้นมีผลแห่งความดีเต็มไปหมดเลย คลิปหน้าเราจะมาศึกษาถึงผลต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ